สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอสายวรินทร์ค่ะ สวัสดีคุณสมศักดิ์ค่ะ สวัสดีคุณนิรุบลค่ะ สวัสดีคุณยูนิค่ะ สวัสดีพี่ติ๋มบางแคค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณหนูสิค่ะ คุณยูนิมาอะไรเดี๋ยวแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ สวัสดีคุณบัวลอยค่ะ สวัสดีคนที่ดูย้อนหลังทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีคุณประนอมค่ะ สวัสดีคุณชีวิตที่มีความหวัง ค่อยๆขึ้น ไปทุกคนคะ มาเร็ว ทุกคนคะ location นี้เป็นบ้านร้างนะคะ แต่ มีหมาจรนะคะยังอาศัยอยู่ เรา วันนี้เนี่ยทุกคน เนี่ย มาตี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นร้างนะคะ ที่นี่เนี่ยทุกคน นี่ เราซื้ออาหารหมาสุนัขนะคะห่อใหญ่มากเลย ห่อนี้3 กิโลเลยนะคะจะมาเทให้น้องหมา ในบ้านร้างหลังนี้ เมื่อกี้น้องเห่าอยู่พอเห็นเรามาก็จะ มาที่ พอดีว่าตอนแรกเราจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะมันไม่ถนัดนะคะ มาที่ มาที่ไปไหนแล้ว ลูกหมาแม่ลูกอ่อนนะคะ เอาไปไหนแล้วนั่นน่ะ มาที่ เอาหายไปหมดเลยทุกคน มานี่มา น่ะพอจะเทอาหารให้หายหมดเลยค่ะ อ๋อนี่เจอแล้วมาเร็ว นี่ มาเร็วนี่มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มา ทุกคนคะเนี่ยปกตินะคะเวลาจะให้อาหารสุนัขก็จะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะคือเราจะเทเลยแต่บางครั้งอ่ะคือจะบอกว่ามันจะตัดถุงจะเดินเทอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดกับการที่เราจะต้องมานั่งถ่ายไลฟ์สดนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่า location เนี่ย มันจะมีหมาอยู่จริงๆ มาแล้วมา นี่นะคะหมามันจะอาศัยอยู่ในบ้านร้าง มาแล้วมาตี มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะจะเทมือนึงหยิบอาหารให้หมามือนึงมันก็ไม่ถนัดนะคะทุกคน เราเลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ ดูดิ เอามา เนี่ยเห็นปะ ทุกคนคะเทอย่างเงี้ยมันไม่ถนัดเลยอะแต่ครั้นี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเบื้องหลังนะคะเราเทอาหารให้หมาทุก location ที่เราไปแต่หลังจากเราถ่ายเสร็จหรือก่อนที่เรานั้นเราก็จะเทให้ เนี่ยเห็นไหมเทอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเททิ้งไว้ มาตีตีตี เดี๋ยวเราไปดูกองไว้กลัวตัวไอ้นั่นมากินหมด ลูกหมาจะไม่ได้กินอ๋อนี่มี มา มาเร็วหมาจรทั้งนั้นนะคะเนี่ย มา เฮ้ย ทุกคนบนบ้าน เฮ้ย เสียงอะไรอยู่บนบ้านนะ เฮ้ย ทุกคนคะบนบ้านมีเสียง เฮ้ย อุ้ย มาลูกมาโอ้มา นี่มานี่หมาจรมา มานี่มา มานี่เร็วหนู มาแม่เทอาหารให้เร็ว มาลงมา เห็นไหมคะทุกคน เราไลฟ์ว้ายไอ้โตทุกคนจะเทอาหารให้มันดันเสือกเยี่ยว มา นี่มาเร็ว ดูมาดูเดี๋ยวมันเยี่ยวใส่ ทุกคนเห็นไหมคะว่าทำอะไรมันไม่ถนัด อาหารถุงละ 3-4 โลถืออะ เฮ้ย ทุกคนบนบ้านมีเสียงอะไรด้วยอะ โอ้ อันนี้เป็นบ้านร้างนะคะทุกคน สวัสดีคุณอรวรรณค่ะ หมาไม่ออกมาแล้ว ดูดิ นี่มีน้อยหนาด้วย ทุกคนมีน้อยหนาด้วย มีต้นน้อยหนา มา มา เอ๊ะ มา เดี๋ยวหมามันก็คงมาเองมั้งคะสงสัยต้องกองทิ้งไว้ เดี๋ยวเรากองทิ้งไว้ก็ได้มั้งคะ เดี๋ยวหมาคงมากินเอง เพราะหมามันกลัวคนนะคะมันเป็นหมาจรจัดจรหมาจรเนี่ยแหละค่ะแถวนี้ในป่าแล้วมาอาศัยอยู่ตามบ้านร้างนะคะ มาเดี๋ยวเทไว้ก็ได้ ไม่รอมันแล้ว เดี๋ยวเทไว้ได้หลายกองเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่ถนัดเลยนะคะเดี๋ยวจะขอจบไลฟ์ก่อนนะคะจะเทอาหารหมาทิ้งไว้ได้หลายกองมันถือมือเดียวแล้วถุงอาหารหมานะคะ มันประมาณ3 โลกว่า3 โลครึ่ง ถือมือเดียวมันเทไม่ถนัดอะค่ะ เดี๋ยวเทไว้ได้หลายจุดละกัน นู่นมันเข้าไปข้างในนู่น โอเคนะคะทุกคนเราคงไม่ได้สำรวจนะคะเราต้องไปเทอาหารให้หมาจรอีกหลายๆจุดนะคะ แต่เราจะให้ดูว่าบรรยากาศอันนี้มันร้างนะคะ ใต้ถุนก็จะมีหมาเห่านะคะมีหมาแม่ลูกอ่อนอยู่ โลไหนที่มีหมาอาศัยอยู่เราจะไม่ค่อยรบกวนหมานะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขอจบไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวขอทำหน้าที่ ที่ต้องเทอาหารให้หมาก่อนมันบนถนนด้านหลังเนี่ยค่ะจะเยอะมาก แล้วถ้าไลฟ์สดไปมันก็จะไม่ถนัด แล้วก็จะกองไว้ ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะสวัสดีแล้วก็ขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่ง location นะคะ